อีกเดือนหนึ่งก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ ปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ รัฐบาลก็จะผลักดันงานสงกรานต์นี่ให้เป็นเทศกาลสงกรานต์ระดับโลกตามนโยบายของรัฐบาล โดยจะจัดงานสงกรานต์ยาวไปเลย 21 มื้อครับ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษาฮอดวันที่ 21 เมษา เอาติละ โดยในระหว่างวันที่ 11 ฮอด 15 เมษานี่จะมีการจัดขบวนพาเหรดสงกรานต์ยิ่งใหญ่ เสนอความวิจิตรอลังการ สะท้อนอัตลักษณ์วัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ไทย อยู่กรุงเทพฯ อยู่ส่วนกลางนะครับ อยู่บริเวณถนนราชดำเนินกลาง และก็ท้องสนามหลวง นี่เป็นงานสงกรานต์ยิ่งใหญ่เลย คาดว่าเงินจะสะพัดประมาณ โอ้ 2.44 หมื่นล้านบาทนะครับ เบิ่งติ เม็ดเงินใหญ่ส่ำใดครับ เป็นประโยชน์กับประเทศอย่างยิ่งเลย การจัดงานมหาสงกรานต์ เกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม บางเมื่อกี้มื้อนี่เพิ่นก็ลงมาอุบลอยู่ งานไหว้พระธาตุนี่ครับ ท่านเสริมศักดิ์ พงษ์พานิชเพิ่นก็มาอยู่ เพิ่นก็เว้าในที่ประชุมครับ เกี่ยวกับเรื่องการที่เมืองไทยเฮานี่ครับ ประเทศไทยเฮานี่ครับ ได้รับการประกาศจากองค์การยูเนสโกให้ขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนวัฒนธรรมที่จับต้องบ่ได้ของมนุษยชาติ หว่างเดือนธันวาที่ผ่านมาครับ กระทรวงวัฒนธรรม โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้สนับสนุนจัดกิจกรรมสงกรานต์เทื่อนี้ครับ ให้มันยิ่งใหญ่ทั้งในกรุงเทพฯ แล้วก็ส่วนภูมิภาคนำครับ ในกรุงเทพฯ ก็จัดยิ่งใหญ่ แล้วก็ในส่วนภูมิภาคก็มีอยู่ห้าจังหวัดที่จัดแบบยิ่งใหญ่ นอกเหนือจากห้าจังหวัดนี่ก็บ่แม่นบ่จัดเด้ครับ ก็จัดอยู่ แต่ว่าเน้นห้าจังหวัดนี่ก็เป็นต้นว่าเชียงใหม่เนาะ เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วล่ะ สงกรานต์เชียงใหม่น่ะครับ ขอนแก่น สมุทรปราการ ชลบุรี ภูเก็ตครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้ว ชลบุรี ภูเก็ตนี่ เป็นการเฉลิมฉลอง เป็นการแสดงให้ชาวโลกเห็นศักยภาพของประเทศไทยครับ ให้สมกับที่เป็นเมืองหรือเป็นประเทศที่ได้รับรองเป็นมรดกโลกในเทื่อนี้ครับ ในเทื่อนี้เพิ่นก็จะเอารองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะครับ นางสาวแอนโทเนีย โพซิล ว่าซั่นครับ ครับ มาเป็นนางมโหธรเทวี นางสงกรานต์ประจำปี 2567 เพื่อร่วมถ่ายทอดคุณค่า และก็แสดงอัตลักษณ์ของประเทศไทยในงานประเพณีสงกรานต์ ความงามของรองกับนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนี่ พี่น้องก็เห็นอยู่แล้วเนาะ ตอนประกวดกันก็ โอ้ย วีดวาดกัน ลุ้นกันโตโกงเลย ปรากฏว่าได้รองครับ ที่จริงแล้วถ้าได้นางงามจักรวาลเนาะ แฮ่งสิคักกว่านี้เด้ เอาละครับ เฮาก็ภูมิใจท่อที่ได้ละครับ แต่ว่าบ่ได้ขี้ฮ้ายกว่า นางงามจักรวาลอันดับหนึ่งดอกครับ เฮาก็งามอีหลีนั่นล่ะ แต่ว่าอาจจะสู้คะแนนเพิ่นบ่ได้ อ้าว มีการถ่ายทอดไปทั่วประเทศเด้ครับ เฮ็ดเพลงกับสงกรานต์สี่ภาษา เฮ็ดเป็นภาษาไทย อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ภาษาฝรั่งเศส เพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศรับรู้ถึงคุณค่า ผมอาจจะว่าเป็นทำนองเดียวกัน แต่ว่าคำฮ้องนี่เป็นคนละภาษานะครับ ทำนองเดียวกันครับ แต่งดีๆ ครับ นักแต่งเพลงของเมืองไทยเฮามีมากมายก่ายกอง มีแต่ผู้เก่งๆ แล้วหานักร้องศิลปินดีๆ มาฮ้องครับ เป็นต้นว่าแบบพี่เบิร์ดจั่งซี้ เอามาฮ้องเลย รับรองเถิดเทิง นักฮ้องอีกหลายๆ ท่าน บ่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงที่มีชื่อเสียงนะครับ รวมทั้งนักฮ้องที่เขาไปประกวดแล้วได้รับรางวัลต่างๆ ไปเชิญเขามา ว่าง่ายไปจ้างเขามานะครับ ลงทุนแหน่จักหน่อย มันติดหูคนไว เพราะเขาดังอยู่แล้ว เขาหล่ออยู่แล้ว เขาสวยอยู่แล้ว แม่นบ่ครับ แป๊บเดียวมันก็เข้าหูคน ก็ดังทันตั๊ว ให้ประชาชนเขาฮู้ถึงคุณค่าครับ สาระสำคัญของงานสงกรานต์ไทยครับ แต่ว่าช่วงนี้ควรจะแต่งเพลงได้เด้ อันนี้ผมคิดเองนะ บ่ว่าสงกรานต์จั่งมาเปิดเด้ ต้องเปิดแต่ตอนนี้ไปเลยครับ เปิดไปเลยครับ ให้มันกระหึ่มไปเลย สี่ภาษาไปเลยครับ คนเขาจะได้เตรียมโตไง ฟังเพลงแล้วเกิดอยากมาเที่ยว จะได้วางแผน บ่แม่นว่าไปแต่งเพลงช่วงสงกรานต์จั่งซี้ มันบ่ทันใน คนเขาสิบินมาบินไป บ่ได้วางแผน ฝรั่งเขาแฮ่งเป็นจอมวางแผน เขาสิเดินทางไปไสเขาต้องวางแผน ซื้อตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรม เขาสิไปเที่ยวหม่องใด เขาเฮ็ดเป็นลิสต์ไว้เลย บ่คือคนไทยเด้ อยากไปไปโลด ตื่นมาเก็บเสื้อผ้าไปเลย ลืมหน้าหลงหลัง น้ำไฟก็บ่ปิด เขาวางแผนนะครับ ท่านต้องแต่งเพลงไว้ท่า แล้วก็โฆษณาประชาสัมพันธ์ออกสื่อต่างๆ ในสายการบินต่างๆ ที่บินไปบินมานี่ ขึ้นหน้าจอในเครื่องเลย โฆษณางานสงกรานต์นี่ครับ ฝรั่งมังค่าขึ้นเครื่องบิน ลงเครื่องบินเขาจะได้เห็น อยู่สนามบินต่างๆ อยู่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ จังหวัดใหญ่ๆ ติดไว้สี่มุมเมือง ลงทุนแหน่จักหน่อยครับ ให้เถิดเทิงไปเลย แล้วขอความร่วมมือสถานีวิทยุก็ดี โทรทัศน์ก็ดี ประชาสัมพันธ์งานตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยครับ เพราะว่ามันใกล้แล้วเด้ครับ มันอีกเดือนหนึ่งท่านเด้ อีกเดือนหนึ่ง บ่พอเดือนซ้ำ บ่พอเดือนครับ นี่สวยๆ งามๆ แบบนี้ครับ เอาไปโชว์ติล่ะครับ เห็นบ่ ชุดไทย ชุดเล่นน้ำสงกรานต์ แม่นบ่ครับ สถานที่ท่องเที่ยว วัดวาอาราม เมืองหลักเมืองรอง ว่าไปติล่ะครับ นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล เพิ่นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็การกีฬา เพิ่นเปิดเผยว่าการจัดงานเทื่อนี้ครับ เป็นการผลักดันเทศกาลสงกรานต์ให้มันสู่เทศกาลระดับโลกเด้ครับ ให้คนฮู้จักหลายขึ้นกว่าเก่า เป็นการร่วมกันทำงานของรัฐบาลและก็ภาคเอกชนนะ จะเสนอภาพลักษณ์ความสวยงามประเพณีสงกรานต์ด้วยขบวนพาเหรดมหาสงกรานต์กว่า 20 ขบวน พร้อมด้วยการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากนักแสดง แล้วก็ผู้ร่วมขบวนเป็นพันคน เคลื่อนจากถนนราชดำเนินกลางสู่ท้องสนามหลวง พร้อมทั้ง กิจกรรมต่างๆครับที่มันจะ เป็นการเสนอศิลปวัฒนธรรม แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์หลากหลายสาขาครับบริเวณท้องสนามหลวง โอ้ยผมว่าคนก็สิหลั่งมาเนาะครับคนมาเที่ยวคนมาทำบุญสงกรานต์ ประเพณีสงกรานต์อันยิ่งใหญ่ ครับ คาดว่าครับ คาดว่า รายได้ในช่วงสงกรานต์นี่ครับ ช่วงวันที่12ถึง16เมษายนนี่ครับ จะส่งผลให้เกิด รายได้ในยอดรวมประมาณ 24,420 ล้านบาท ครับ นักท่องเที่ยวคาดว่าประมาณเป็นล้านคนที่จะเข้ามา ครับเพิ่นประมาณไว้เนาะ 4,299,500 คน ค่าใช้จ่ายเงินมาหมุนเวียนในประเทศไทยนี่โอ้ยบ่แม่นน้อยครับบ่แม่นน้อย ครับ อันนี้ก็ฝากไว้กับพี่น้องชาวไทยครับว่ามันเป็นงานสำคัญของ ประเทศเฮา เฮาก็ต้องเป็น ครับเจ้าภาพที่ดีนำอันนี้เฉพาะกรุงเทพก็หาจังหวัดที่เว้ามาก็คือเป็นจังหวัดที่ เป็นเมืองหลักนะครับที่นี่เมืองรองก็อย่าน้อยใจครับเมืองรองก็สามารถที่จะ เชิญชวนพี่น้องชาวต่างประเทศมาเที่ยวได้คือกัน สำหรับ ขบวนพาเหรดของ16จังหวัดก็มีครับนอกเหนือจากที่เพิ่นระบุไว้ว่าสำคัญนะก็จะมี ครับขบวนพาเหรดแสดงอัตลักษณ์การจัดงานสงกรานต์ที่โดดเด่นในกลุ่มจังหวัด ที่ได้นำเสนอเพื่อ ให้พี่น้องชาวต่างประเทศเขาเห็นนะครับก็เป็นต้นว่าจังหวัดเชียงใหม่ขอนแก่นชลบุรีสมุทรปราการนครศรีธรรมราชแล้วก็หากลุ่มจังหวัดนำร่องเชียงรายหนองคายพิษณุโลกสงขลาบุรีรัมย์ และกลุ่มจังหวัดอื่นๆที่มีศักยภาพในการจัดงานก็ให้จัดครับบ่แม่นบ่ให้จัดเด้แบบอุบลเฮายโสสุรินทร์นี่บ่มีชื่อในที่ผมบอกไว้หนึ่งหันก็จัดตามปกติ แม่นบ่ครับก็จะมีการวางแผนกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะจัดแบบใดดี ให้พี่น้องเฮาครับได้แสดงออกถึงอัตลักษณ์ ครับในงาน บุญสงกรานต์ นะครับคนไทยนี่งานหยังก็แล้วแต่ก็ต้องมีการเฮ็ดบุญครับ มีการ งานสงกรานต์จังซี่ครับผมก็เข้าใจว่าตอนเช้านะครับก่อนที่ไปเล่นน้ำไปสรงน้ำพระก็สิ ใส่บาตรซะก่อน ทำบุญโดยการใส่บาตรหรือไปเพี้ยนซะก่อนจะไปหาเลาะเล่นไปหาเที่ยวนี่เป็นวัฒนธรรมของไทยที่ติดกับมากับคนไทยตั้งแต่ใดนะครับแต่ดึกดำบรรพ์เลย กับการเล่นน้ำก็เป็นเรื่องที่ เป็นส่วนประกอบบอกง่ายๆซะ เล่นน้ำมันบ่ยาก เอาน้ำสาดกันซื่อๆ แต่ว่าประเพณีที่เล่นน้ำที่แท้จริงนั้นเล่นแบบใดครับ เฮาก็ต้องสอนลูกสอนหลานเฮานำ บ่แม่นเอาน้ำไปสาดกันแบบจนหน้าชาเบิดแบบนี้ ขี่รถน้ำ เอาถังน้ำขึ้นแบบนั้น มันบ่แม่นประเพณีที่ดีงามหรือสวยงามที่ชาวต่างประเทศเขาอยากเห็นนะครับ เล่นน้ำแบบไทยๆ เล่นแบบใด สงกรานต์อยู่ต่างประเทศเขาก็เล่นเนี่ย เขาก็มีประเพณีของเขาคือกันเด้ครับ อยู่ประเทศจีนบางมณฑลเขาก็เล่นน้ำสงกรานต์ ประเทศอินเดียก็มี ประเทศเพื่อนบ้านเฮาลาวเขมรก็เล่นน้ำสงกรานต์นะครับ แต่ประเทศไทยนี่เป็นพิเศษนะครับ มีอัตลักษณ์ของเจ้าของ ดังนั้นแล้วก็ต้องเอามาโชว์ครับ เอามาโชว์ให้ประเทศอื่นเขาเห็น ให้คนต่างแผ่นดินต่างชาติเขาเห็นว่าเมืองไทยนี่เป็นต้นตำรับของสงกรานต์ก็ว่าได้ แม่นบ่ครับ เอา อันนี้ก็ฝากไว้กับพี่น้องเนาะ ใกล้จะถึงแล้ว ก็เลยเอาช่วงกับงานประเพณีสงกรานต์มาฝาก เพื่อเฮาจะได้เตรียมโต เพื่อจะได้เตรียมใจเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับชาวต่างประเทศ เงินสะพัด มันก็หมายถึงว่ากับเศรษฐกิจเฮาดีขึ้น ลูกหลานเฮาได้ค้าได้ขาย ทำงานเป็นพนักงานอยู่โรงแรม อยู่สถานบริการต่างๆ แม่นบ่ครับ ก็มีความสุขแฮปปี้ เงินทิปเงินหยัง ฝรั่งเขามากินมาหยังเขาทิปเด้อครับ เป็นประเพณีของเขาเลย เขาบ่ได้กินแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ย่างหนีเด้ เขาสิทิปให้พนักงานนำ